สวัสดีนะครับวันนี้ก็ขอพบ ศิษยาภิบาลนะครับใน วัน จันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับขอพระเจ้าทรงเปิด ม่านที่คลุมตาพวกเราทุกคนเพื่อเราจะได้อ่านพระวจนะเห็นความจริงจากถ้อยคำของพระองค์ และ นำพระวจนะนั้นไปใช้ในชีวิตนะครับในวันนี้พบศิษยาภิบาลในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 25 ซึ่งผมเองตั้งหัวข้อวันนี้พระมาซีฮาทรงปกครองโลกนี้ ซึ่งสามารถที่จะดูได้นะครับจากในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 20 นะครับในยุคพันปี แล้ว ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมพูดแล้วหลายครั้งในบทที่ 13 ถึง 23 พระเจ้าพิพากษา 11 ชนชาติที่อยู่ล้อมรอบ อิสราเอลหรือยูดาห์ นะครับในบทที่ 24 นะของ เมื่อวานนี้พระเจ้าก็ทำไมครับทรงพิพากษาโลกและก็ชาวโลก นะครับก็คือทำลายโลกนี้แล้วก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่ บูรณะเพื่อปกครองโลกนี้ ตามที่ ในฐานะที่เป็นกษัตริย์นะครับซึ่งบันทึก ปิดท้ายอยู่ในข้อที่ 23 ของบทที่ 24 ว่า พระยาเวห์จอมทัพจะครองราชย์บนภูเขาซีโยนและในกรุงเยรูซาเล็มต่อหน้าพวกผู้อาวุโสของพระองค์ด้วยพระสิริ ก็การมาครั้งที่สองของพระเยซูในฐานะที่เป็นกษัตริย์จอมเจ้านายที่จะปกครอง โลกนี้ที่ ภูเขาซีโยนเพราะก่อนหน้านี้จะพูดถึงภูเขาซีโยนภูเขาซีโยนภูเขาซีโยนตลอด ซึ่งเป็นการที่พระเจ้าทรงยกอิสราเอลขึ้นและให้เกียรติอิสราเอลเป็นศูนย์กลางที่จะปกครองโลกนี้ นะครับตามความเชื่อนะครับของนักพระคัมภีร์ บางกลุ่มนะครับซึ่งผมเองก็จะเดินตามกลุ่มนั้น ในบทที่ 25-26 เป็นบทเพลงที่ยกย่องสรรเสริญ พระมาซีฮาเพราะทรงช่วยอิสราเอลให้รอด แต่อิสราเอลที่ช่วยให้รอดได้หมายถึงอิสราเอลส่วนที่เหลือ นะครับ The Remnants นะ อิสราเอลที่เหลือให้รอดนะจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในช่วงกาลิยุคนั่นเองซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์ นะครับ และในบทที่ 24 ซึ่งมีการทำลายล้างโลกนี้ ผมแบ่งเป็น2หัวข้อหนึ่งคืออิสราเอลที่เหลือยกย่องสรรเสริญพระยาเวห์ปรากฏอยู่ในข้อที่1นะครับถึงข้อที่5นะครับในข้อที่1นะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์และสรรเสริญพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ตามแผนงานอันสัตย์ซื่อและแน่นอนที่มีไว้นานแล้วก็คือแผนงานที่พระองค์ทรงทำลาย โลกนี้และชนชาติต่างๆในการพิพากษาใช้ชนชาติหนึ่งลงโทษอีกชนชาติหนึ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์วางแผนไว้ไม่มีใครสามารถที่จะช่วย หรือ หลีกเลี่ยงหลีกพ้นนะครับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ พระเจ้าทรงกำหนด สิ่งใด นะครับไม่มีใครที่จะไปปรับเปลี่ยนแผนการของพระองค์ได้ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นคือว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยกู้อิสราเอล ส่วนที่เหลือบางคนที่ยืนหยัด ยึดมั่น นะครับ รักษาชีวิตของตนให้บริสุทธิ์ไม่ยอมรับนะเครื่องหมายของผู้ต่อต้านพระคริสต์ แล้วคนเหล่านั้นก็ได้รับการช่วยกู้ให้รอด แล้วในข้อที่นี้เนี่ยก็บอกว่าคนเหล่านั้นก็ได้ยกย่องพระเจ้าสรรเสริญพระนามของ พระองค์ เมื่อชีวิตของเรานะครับรับความรอดพ้นบาป รับการช่วยกู้นะครับจากภัยพิบัติต่างๆหรือความทุกข์ หรือความยากลำบากสิ่งที่เราควรจะทำเป็นการที่เราควรจะสนองพระคุณของพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่เป็นสิ่งอย่างยิ่งที่เราควรจะทำ หัวข้อที่2พระมาซีฮาปกครองโลกนี้ปรากฏอยู่ในข้อที่6ถึงข้อที่12ซึ่ง มีทั้งหมด5สิ่งอย่างน้อยที่พระองค์ เมื่อพระองค์ปกครองบนภูเขานี้คือภูเขาซีโยน และบนภูเขานั้นเองในกรุงเยรูซาเล็มที่เป็นที่ตั้งพระองค์จะครองโลกนี้ ปกครองโลกนี้นะในฐานะที่เป็นกษัตริย์แล้วคนในโลกนี้ที่หลงเหลือชีวิต จาก ยุคกาลียุคนะครับ พระองค์จะทรงจัดงานเลี้ยงชนทุกชาติ นะครับ 2.2 พระองค์จะทำลายผ้าคลุมหน้าและม่านที่คลุม ชนทุกชาติ 2.3 พระองค์จะทำลายความตายจาก ทุกคน 2.4 พระองค์จะเช็ดน้ำตาทุกใบหน้า 2.5 ทรงนำการลบหลู่ ทุกชนชาติออกไปถ้าเราสังเกตดูไว้ดีนะครับเมื่อพระเจ้าปกครองนั้นพระองค์จะทรงปกครอง ชนทุกชาติ ทุกคน นะครับแล้วก็ ทุกดวงตาทุกใบหน้าจะคำว่าทุกมีคำว่าเน้นคำว่าทุกทุกคนทุกดวงหน้าทุกประชาติถึง5ครั้งด้วยกันแสดงถึงว่าพระเจ้าความรอดของพระองค์นั้นมีแก่ทุกคนใน ภายใต้การปกครองของพระองค์นั้นพระองค์ทรงทำไมครับ สำแดงพระเมตตาพระกรุณาแก่ทุกคนไม่ใช่เฉพาะพวกคนยิวหรืออิสราเอลเท่านั้นภายใต้การปกครองของพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นกษัตริย์บนภูเขาซีโยนนั้น นะครับอันที่หนึ่งพระองค์ทรงจัดงานเลี้ยงนะครับก็พระเยซูก็พูดถึงการเลี้ยงเสมอโดยเฉพาะในลูกาบทที่ 14 นะครับเลี้ยงงานเลี้ยงของแผ่นดินของพระเจ้าผมไม่มีรายละเอียดลง นะครับมัทธิวบทที่ 26 ว่าเราจะไม่ดื่มถ้วยนี้จนกระทั่ง ทำไมครับแผ่นดินของพระเจ้าจะมาถึง งานเลี้ยงของพระองค์พระองค์นี้การเลี้ยงแสดงถึงความชื่นชมความยินดี นะครับ ซึ่งพระองค์จะทรงจัด ขึ้น นะครับ ในแผ่นดินของพระองค์ มาข้อที่2นะพระองค์จะทรงทำลาย นะครับผ้าคลุมหรือผ้านาที่ปิดตาคนชนชาติต่างๆไม่ได้รู้ให้รู้จัก ได้พบความรอด นะในพระเจ้า พระองค์จะเอาผ้าม่านนั้นออกผ้าบังตานั้นเหมือนอย่าง ที่เปาโลพูดในโครินธ์บอกว่าที่คนไม่เชื่อเพราะว่ามีม่านบังตาพระของยุคนี้ ปิดบังตาเขาเพื่อไม่เขาเห็นความรอดหรือความจริงความสว่างในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับเรามีผ้าอะไรไหมครับที่บังตาชีวิตของพวกเราทำให้เราเองไม่เข้าใจ ทำให้เราเองไม่สามารถเข้าถึงความจริงทำให้เราเองไม่สามารถได้รับคำนะครับตอบคำอธิษฐานทำให้เราเองไม่สามารถที่มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นหรือทำให้เราไม่สามารถที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ หรือไม่ได้เห็นพระองค์ชัดเจนในชีวิตของเรา อะไรครับที่เป็นผ้าที่คลุมหน้าเราอยู่ แล้วใน 2.3 พระองค์จะทำลายกลืนความตายเสีย ในภายใต้การปกครองของภูเขานี้พระคัมภีร์ได้บางตอนได้พูดว่ามนุษย์จะมีอายุยืนยาวนานถึง 1,000 ปี นะครับ คือพูดง่ายว่า มนุษย์จะกลับไปเหมือนอย่างสภาพของ การที่มนุษย์ก่อนทำบาปในสวนเอเดน เราคงไม่มีรายละเอียดพูดนั้นในข้อที่ 2.4 พระองค์จะเช็ดน้ำตา นะทุกหยดจากใบหน้าตาของพวกเราซึ่งในพระธรรมวิวรณ์ นะก็ได้พูดถึงคนที่ต้องทนทุกข์ร้องไห้เพราะการสูญเสียการถูกข่มเหง นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงกาลียุคนั้นพระเจ้าจะทรงปลอบโยนเล้าโลมใจของพวกเราพี่น้องวันหนึ่งในอนาคตพระเจ้าจะปลอบโยนเล้าโลมใจพวกเราด้วย แม้ว่าขณะนี้เราเองอาจจะหลั่งน้ำตาร้องไห้เพราะ เสียใจผิดหวังหรือสูญเสียบางสิ่งที่เรารักคนที่เรารักแต่วันหนึ่ง นะครับพระเจ้าจะเช็ด พระเจ้าจะปลอบโยนและพระเจ้าจะไม่มีการร้องไห้อีก ภายใต้การปกครองในแผ่นดินของ พระมาซีฮาซึ่งเป็นจอมกษัตริย์นะครับ แล้วสรุปด้วยข้อที่ 9 ที่ผมชอบมากในวันนั้น หมายถึงว่าเขาจะกล่าวว่าหมายถึงทุกๆชนชาติดูสินี่คือพระเจ้าของเราเราจะรอคอยพระองค์เพื่อพระองค์จะทรงช่วยเราให้รอดนี่คือพระยาเวห์เราจะรอคอยพระองค์ให้ยินดี และเปรมปรีในความรอดของเรา ทุกชาติทุกภาษาในวันนั้นเขาจะยอมรับ พระมาซีฮาทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์เป็นความรอดของเขา นะครับ รอคอย ด้วยความอะไรครับยินดีและเปรมปรี ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์เพราะถ้อยคำพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณ และเป็นชีวิตเรากำลังรอคอยวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาพระองค์จะ สถาปนาโลกนี้ สร้างอาณาจักรแผ่นดินโลกนี้ใหม่และปกครองโลกนี้เราจะมีอยู่กับพระองค์ใน อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะ